สวัสดีครับมื้อนี้กามาสวัสดีกันช่วงสวยๆในจักหน้อยนะครับว่าหันนี้กาได้ รดน้ำผักนะครับ อยู่ในนี่ครับอยู่ในสแลนนะครับในนี่นะครับ พี่สาวผมนะครับก็ได้มานะครับมาปลูก ทั้งสลัดทั้ง กวางตุ้งนะครับ แล้วก็มีหลายอย่างนะครับทั้ง ผักชีลาวนะครับ อยู่ในนี่นะพี่น้องครับ หลังจากที่ว่าอากาศ หนาวมาหลายมื้อนะครับก็ได้ฟิงไฟพุ่นแล้วครับหนาวเติบนะครับเมืองไทยได้อพี่น้องเด้อรายงานอากาศพร้อมนะครับหนาวอีหลีนอนยามคืนถ้าบ่ห่มผ้าหนาๆนี่ก็ นอนบ่ได้แล้วครับเพราะว่ามันหนาวแห้งนะครับ ปีนี้ ปีกายก็หนาวแห้งคือกันนะครับ นี่ อันนี้ก็อยู่ข้างหลังบ้านนะครับ หลังบ้านผม หลังจากบ่ได้ปลูกมา หลายเดือนเติบนะครับปัจจุบันนี้ก็ที่ บ่เห็นว่างหรอกพี่น้อง เชียวนี่มาปลูกนะครับบ่หันนี่ก็รดน้ำนะครับ ด้วยสปริงเกอร์นะครับสปริงเกอร์นี่ก็ดีครับห่างประมาณสี่เมตรนะครับ สี่เมตรแต่ว่าจังหวะสวิงครับกินกันแน่นอนครับ มันติดชุ่มพอดีนะครับนี่ บริเวณในสแลนนะครับ ผักขีกตะปีกายปลูกไว้ก็ยังๆนะครับ อันนี้เขาก็ เตรียมนะครับปลูกนะครับ อันนี้เป็นผักชีนะครับผักชี หลายอย่างอยู่ แล้วก็สิมีนี่ครับ สลัด ผักกวางตุ้งผักกาด โอ้ยหลายอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณข้าง ข้างสระนะครับ อันนี้ก็เป็นมะละกอที่เกิดเองนะครับ เกิดจากเมล็ดที่ว่ามันหล่นนะครับนี่พี่น้องอยู่เสาเฮียนเด้อนี่นี่เบิ่ง เป็นไงโลกคักบ่พี่น้อง โลกไปเรื่อยๆนะครับนี่ คือต้นใดที่มันเกิดเองเขาที่บ่สับทิ้งนะครับเขาก็ปล่อยให้เขาจากมันที่เป็นตัวผู้หรือตัวแม่นะครับ แต่ว่านี่ก็โชคดีแน่นะครับ นี่ครับ ได้ต้นมะฮุ่งเพิ่มมาอีกหนึ่งต้นนะครับนี่นี่นี่ เป็นทุกข้อเป็นทุกกิ่งครับไปเรื่อยๆนะครับเบิ่งนี่ครับเบิ่งเอา เป็นทุกข้อเป็นทุกกิ่ง ของ ก้านใบนะครับเนี่ยเป็นทุกข้อของก้านใบเลยนะครับ มองใดมีก้านใบมันจะเป็นหน่วยนะครับนี่นี่ สังเกตป่ะครับนี่มันจะเป็นหน่วยอยู่ก้านใบเลยนะครับ พันธุ์นี้นะครับ นี่นะครับ ดกนะครับ ดกอีหลี สิบยี่สิบหน่วยขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับพี่น้องเกิดเองนะครับ อันนี้เกิดจากเมล็ดพันธุ์ที่มันหล่นนะครับ นี่ครับก็จะมีนะครับ หลายอย่างนะครับอยู่นี่ กล้วยนะครับ กล้วย กล้วยนะครับ อันนี้กล้วย นี่ก็เพิ่งปลูกไปบางหันนี่ก็ใหญ่เลี้ยวๆนะครับ อันนี้สิเป็นมะรุมนะครับมะรุม ที่ว่า มันเกิด มันเกิดเองมันว่าพี่น้องมาที่นี่เฮาไปเห็นต้นมันนะครับเฮาก็ถอนมาปลูกช่วงหน้าฝนนะครับเด้อนี่ ผมปลูกคือเอามาปลูกพร้อมกันสองต้นเลยนะครับนี่ นี่นะครับ มะรุม มะรุมก็เป็นยาคือกันนะครับพี่น้องยา ปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ ได้กินหน่วยกินยอดมันคือเก่านะครับ มะรุมนะครับ ก็ดีดีกว่าเขา ปล่อยให้มัน ตายหรือมันไปผมก็ถอนมาช่วงหน้าฝนนะครับ บักมี่ขนุนนะครับ ปลูกทิ้งๆไว้ ได้กินบ่ได้กินก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นสแลนครับอเนกประสงค์นะครับสแลนอเนกประสงค์ปลูกก็ได้เฮ็ดหยังก็ได้หลายอย่างนะครับ นี่ ปลูกผักปลูกมีได้เบิดนะครับนี่เฮาเฮ็ดไว้นะครับใน ในสวนเฮาแต่ละสวนควรมีนะครับสแลนนะครับ เฮา เฮ็ดไว้ปลูกผักปลูกมีได้สบายนะครับ นี่ก็เป็นสะเดานะครับสะเดาของผม เป็นช่อเป็นนี่ เป็นดอกเบิดนะครับ นิดๆน้อยๆมีเบิดนะครับบักพงบักพร้าว เพียครับ บักพร้าวคิดว่าสิบ่รอดนะครับแต่ว่าตกมาปีนี้งอก็ห่วยงามขึ้นมาให้เฮาอยู่นะครับ บักพร้าวแทบสิบ่ตายจักต้นนะครับ นี่คือถ้ารากเขาไปไกลแล้วนี่คือ รับรองว่าได้ ได้ทุกต้นแล้วนะครับนี่ต้นนี้ก็ มีหมูเฮงว่าคือแล้วนะครับต้นข้างๆเป็นต้นแดง <laughs> เชิงมัวนะครับเชิงมัว เนี่ยสะเดานะครับสะเดา จะเทเป็นดอกสะเดานะครับสะเดานะครับปลูกจริงๆไว้นะครับนี่ ทวายนะครับพันธุ์ขาวผ่อง <coughs> ของแท้นะครับของแท้แน่นอนนะครับ มีอยู่ประมาณโอ้หลายต้นเติบนะครับต้นน้อยต้นใหญ่ต้นงามต้นขี้ไร่นะครับหลายเติบ ประมาณ เกือบสิบต้นได้นะครับเฉพาะสะเดาทวายนะครับเป็น กิ่ง ตอนจากหมู่ผมนะครับมันปลูกหลายต้นผมก็เลยไปขอซื้อนะครับกิ่งละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับตะกี้นะครับแต่โดนนี้บ่รู้ว่ามันขายเท่าใดนะครับเด้อ หลายๆคนถามเข้ามาหลายเติบนะครับเดี๋ยวผมสิถามหมู่ผมให้นะครับ แล้วก็จังสิให้มันส่งให้ได้เพราะว่าผมบ่ได้เฮ็ดกิ่งตอนอยู่แล้วผมบ่มีเวลาเฮ็ดนะครับ นี่ครับเป็นหญ้านะครับที่ผมบอกจากสแลนนะครับเอาไว้ถ้าคุ้ม ต้นไม้ต้นไหลนะครับมะยมนะครับมะยมก็มีอีกนะครับ มะยม หลายนะครับ บักยมนี่ดอนนี่วันบักยมบ่แม่นซีพุ่นบ่ครับนี่ บักยมก็มีประโยชน์นะครับเอาไว้ถ้ากินส้มนะครับกินส้มแล้วก็ดองไว้ครับถนอมอาหารดองไว้นะครับหรือเฮ็ดหลายๆอย่างนะครับบักยม ให้มันมีทุกอย่างนะครับ นี่นะครับกำลังขึ้นมาบักพร้าวนะครับบักพร้าว คือแล้วเริ่มคือแล้วครับเริ่มขึ้นแล้วฟังนี่ พอฟังนี่บ่บ่บ่ค่อยได้ถ่ายพี่น้องเขาเบิ่งนะครับนี่ บักพร้าวนะครับฝั่งนั้นส่วนมากจะเป็นฝั่งนั้นนะครับนี่ คือปลูกทิ้งๆไว้นะครับแล้วผู้ใดมัก มักการเกษตรนะครับเฮาปลูกเฮาบ่ต้องว่านั่นดอกเฮาปลูกทิ้งๆไว้นะครับ แม่นบ่รดน้ำมันก็ขึ้นนะเฮานี่คือบ่ได้รดน้ำจักเที่ยนะครับนี่ฟังนี่ นี่บักพร้าวบักหยังผมบ่ได้รดน้ำนะครับนี่ คือปลูก ปลูกตะแล้วแต่มันสิไปไสแต่มันก็งาม ไม้เฮาอยู่นะครับนี่ นี่จังซี่บ่บ่เคยได้รดน้ำเลยนะครับ พวกมื้อนี้ฝั่งนี้บ่ได้รดน้ำนะครับจนนี่คือจังสะเดาจังซี่ครับบ่ได้รดน้ำคือสะเดาต้นนี้แฮ่งคักครับนี่เห็นเบิ่งพี่น้องเอ๋ย ดูสะเดาต้นนี้นะครับสุดยอดมากนะครับ เนี่ยเบิ่งเอาโลด อันนี้เสียวในมันนะครับนี่เสียวในมัน ต้นนี้ จะเอาเมล็ดมันนะครับเพราะว่า มดแดงนะครับมันมดแดงหลายคือบ่สามารถเอาดอกมันได้หรอก เอาเฉพาะที่ว่าเขากินได้ก็พอนะครับเพราะว่านั่นครับหางมดแดงเห็นบ่ครับพี่น้อง ส่วนมากเป็นรังมดแดงนะครับ เอาไว้ก้อยปลานะครับเวลาเขากินก้อยปูก้อยปลาต้ม ปลาต้มเป็ดปลาไหลนะครับเขา เอามัน ไอ้มดแดงไว้นะครับหรือว่าเขาอยากกินไข่กินหยังมันนะครับคือค่อยๆขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับบัดทีนี้พอพอต้นบักม่วงใหญ่เขาก็จะเอาไปใส่ต้นบักม่วงเขานะครับเพราะว่าต้นบักม่วงนะครับพี่น้องผมจะบอกให้เด้อ บักม่วงผมจะไปอัปเดตให้เบิ่งบักม่วงมันบ่ได้ใหญ่ตอนหน้าฝนนะครับมะม่วง เขาจะโตตอน หน้าแล้งเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเขาโตแบบใดใหญ่แบบใดนะครับเพราะว่าหน้าฝนเนาะมันคือบ่ใหญ่ไปไสมาเป็นบัดพอแต่เบิดหน้าฝนพี่น้องผมสิพาไปเบิ่งเด้อบักม่วงเขาสิ โตหน้าแล้งนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมื้อหลังนะครับเด้อเดี๋ยวให้ผมมีโอกาสแล้วก็มีเวลาก่อนเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งว่าบักม่วงมันใหญ่หน้าแล้งมันใหญ่แบบใดเป็นเป็นหยังคือบ่ใหญ่หน้าฝนนะครับพี่น้องนะครับ นี่กำลังเริ่มแตกนะครับนี่เป็นทุกเงาะช่อทุก ปะ สะเดานี่เนาะพี่น้องตะสะอ่อนแห้งเป็นตะปลูกไว้จักร้อยต้นนะครับสะเดาทวายนี่ นี่ครับ จักร้อยต้นนะพี่น้องเนาะแม่เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง น้องกังฟูกับน้องตะวันก็เจ็บถึงนะครับนี่นี่ นี่ครับ เขาต้องแต่งกิ่งไว้นะครับพี่น้องเขาต้องแต่งให้เขาแตกหลายๆนะครับ ตัดตัดตัดเลยนะครับหลังจากนี้เขาติดตัดตัดให้เขาแตกออกนะครับเพราะว่าเขาเป็นช่อ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปุ่นนะพูนนะเบิ่งพี่น้องเบิ่งปุ่นนะปุ่นนะ <laughs> เห็นบ่ครับปุ่นนะได้เป็นร้อยบาทเด่น ปุ่นนะครับ บ่มีใบมีแต่ดอกนะครับเบิ่งเห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง <laughs> ปื๊ด คักคักคัก นะครับบรรยากาศยามเช้าๆเด้อพี่น้องอยู่สวน นะครับ paitoon เกษตรผสมผสานนะครับ มีหลากหลายหลายอย่างหลายแนวนะครับ ที่เฮา เรียกชมเรียกหาได้นะครับหญ้าหกกันหลายนะครับหญ้า นี่ก็เตรียมพื้นที่จักสิปลูกหยังบุพี่น้องคิดบ่ทันออกอยู่มันหลายอย่างแฮง แต่ว่าก็สิปลูกอยู่ เดินน้ำยศปลูกเลยล่ะครับ นี่ก็เป็นมะยมนะครับที่เฮาโลกต้นมานะครับนี่ถอนต้นมาทั้งนั้นนะครับตอนที่เฮาเฮ็ดสวนใหม่ๆเฮาก็บ่ได้คิดหยังว่าสิปลูก อันอันใดเป็นสัดส่วนสัตว์หยังนะครับพี่น้องพออันใดหลุมใดนำหม้องหันโลดนี่ ก็เป็นบักยมที่เฮาถอนต้นมาปลูก ทุกมื้อนี้เขาใหญ่เฮาเห็นแล้วนะครับนี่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 สามต้นติดเหมือนสามต้นดอก อ้อมสวนนี่คือมีแต่บักยมถอนต้นมานะครับนี่ทุกต้น บ่ได้ซื้อเขานะครับเขาถอนจากต้นแม่มันมาเลยนะครับนี่ มะยมนะครับนี่ ทุกต้นในสวนผม ถอนมาเบิดนะครับ บ่ได้ว่าซื้อเขามานะครับ พูดน่ะเบิ่งขนาดว่าเขาถอนต้นมานะครับนี่นี่ เห็นบ่ เป็นหน่วยแล้วพี่น้อง นี่พื้นที่ว่างเปล่าของเฮา <coughs> เป็นพื้นที่เฮ็ด ไร่เฮ็ดภูเฮ็ด มาโดนเติบแล้วนะครับเฮามาเปลี่ยนแปลงเฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสานเพียงแค่สองปีกว่าเท่านั้นนะครับเฮาสิเห็นบักยมเป็นหน่วยแล้ว มีกล้วยเป็นหน่วยนะครับบักสะดงสะเดานะครับอาหาร ผลิตอาหารเป็นแหล่งผลิตอาหารมีปลา มีหลากหลายมีบักม่วงมีไผ่มีโอ้สามสิบชนิดบ่ขาดนะครับในสวนผม ขนุนโอ้ หลายเติบพี่น้องเฮ็ดไปโลดเกษตรนั่น เฮ็ดเล่นๆก็ได้อย่าเฮ็ดอีหลี เฮ็ดเล่นๆเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปนำนะครับ คือผมเฮ็ดให้ไปพร้อมนะครับ สวนเกษตรไปนำนะครับเฮ็ดหลายอย่างหลายแนว ครับขึ้นอยู่กับความขยันหมั่นเพียรของเฮาดอกพี่น้องเฮ็ดเกษตรนี่ครับ อันนี้ก็ น่าจะเป็นผักกาดผักกาดหินบ่ครับพี่น้องนี่ผักกาดหินนะครับ นี่ผักกาดหิน กวางตุ้งนะครับ บ้านนั่นบ้านนี้เสร็จเสร็จแล้วนะครับพี่น้อง นี่ละ ช่วงเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อพาพี่น้องเฮาเบิ่งนะครับแต่มีหลายอย่างที่ว่าที่ที่แน่บักม่วงกำลังสิเป็นดอกพี่น้องเดี๋ยวผมพาเบิ่งบักม่วงเขาบ่ได้ใหญ่หน้าฝนนะครับเขาใหญ่ตอนหน้าแล้งเดี๋ยวผมสิพาไปอัปเดตให้เบิ่งนะครับ แต่ว่ารอรอรอจักหน่อยนะครับว่ามันไปฮอดไสบักม่วงพันธุ์นั้นพันธุ์นี้มันเป็นจังไดในช่วงหน้าแล้งนะครับผม ครับ ครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับก็เบิ่งต้นไม้ต้นหมากรากไม้ข้อคิดดีๆในการเฮ็ดเกษตร นะครับ นะครับเริ่มวันนี้ดีกว่าไม่ทำอะไรนะครับทำเกษตรนะครับสำหรับข้อเกษตรนะครับ ถ้าบ่ข้อเกษตรก็บ่เป็นหยังนะครับเฮ็ดอย่างอื่นนะครับสำหรับผมครับรักธรรมชาตินะครับข้อเกษตรแท้แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมครับผมก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ